สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pohnyzaa Channel นะคะ คลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมาแต่งตัวซานต้าสายฟรี0 Robux ต้อนรับคริสต์มาสนี้กันค่ะ โดยไอเทมที่เราจะต้องใช้นะคะจะมีทั้งหมด 6 ชิ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชิ้นแรกกันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะจะเป็นซานต้าติดปล่องไฟค่ะ โดยจะมีชื่อว่า Upside Down Santa ค่ะ ถัดมานะคะทรงผมเราใช้เป็นทรงผมสีขาวของ NARS นะคะ โดยชิ้นนะคะจะมีชื่อว่า NARS Platinum Short Pixie Hair ค่ะ ไอเทมชิ้นนี้เป็นของแจกฟรีค่ะ ซึ่งมีมูลค่า 100 Robux ค่ะ ต่อไปค่ะถุงของขวัญซานต้าค่ะ อันนี้จะมีชื่อว่า Vans Holiday Gifts ค่ะ โดยชิ้นนี้เป็นของแจกฟรีเพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆเดือนธันวาคมนี้เลยค่ะ วิธีการรับของฟรีนะคะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปค่ะ ถัดมาค่ะทุกคนในส่วนของเสื้อนะคะเราใช้เป็นเสื้อ 3D ค่ะ โดยจะมีชื่อว่า Tank Top Red ค่ะ โดยของฟรีชิ้นนี้สามารถรับได้จากหุ่น Bundles นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้ใต้คลิปเช่นกันค่ะ ชิ้นที่5นะคะจะเป็นน้องเบบีซานต้าติดที่หัวไหล่ค่ะ โดยจะมีชื่อว่า Dr. Babbles Plushie ค่ะ ชิ้นสุดท้ายนะคะจะเป็นหนวดเคราของด็อกเตอร์ค่ะ โดยชิ้นนะคะเราจะนำมาเป็นเคราของซานต้าค่ะ โดยไอเทมฟรีชิ้นนะคะเป็นของเพิ่งมาใหม่ล่าสุดวันนี้เลยค่ะ เราได้ทำคลิปสอนไว้แล้วนะคะทุกคนสามารถเข้าไปดูได้ค่ะ จากที่ทุกคนเห็นในคลิปนะคะในส่วนของขาทั้งสองข้างนะคะของเราจะเป็นสีดำค่ะ ซึ่งเราไม่ได้ใส่กางเกงใดๆทั้งสิ้นค่ะ เราใช้เป็นการเปลี่ยนสีผิวเอานะคะ ในส่วนของลำตัวนะคะแล้วก็แขนทั้งสองข้างก็เช่นเดียวกันค่ะ เราใช้เป็นการเปลี่ยนสีผิวเป็นสีแดงนะคะ ก็สำหรับการแต่งตัวซานต้าสายฟรี0 Robux ต้อนรับคริสต์มาสนะคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะยังไงนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย